ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้รู้สึกว่าสบายสบาย ผ่อนคลาย แล้วเราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ในตำแหน่งที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นตำแหน่งที่สำคัญ ที่ หยุดใจของเรานะจ๊ะ เพราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ที่ท่านได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน ดับทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ และก็เข้าถึง อายตนะนิพพานได้ ก็เพราะใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้ที่เดียวนะจ๊ะ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอรหันต์ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นพระอรหันต์ทั้งปวงนี้นะจ๊ะ ใจท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อ ท่าน เบื่อหน่าย ชีวิต แห่งการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ ในกามภพรูปภพหรืออรูปภพแล้ว เมื่อเกิดความเบื่อหน่าย ท่านก็จะคลายความผูกพัน จากทุกสิ่งเลย เบื่อหน่ายเพราะว่า เห็นทุกโทษภัย ในชีวิตสังสารวัฏ ไม่ว่าจะเกิดไปเป็นอะไรก็ตาม เป็นมนุษย์ชั้นล่างก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชั้นสูง ก็ทุกข์แบบชนชั้นสูง ล้วนมีทุกข์อยู่ด้วยกันทั้งสิ้น ทั้งทุกข์ประจำตัว ก็ทุกข์ที่จรมา ทุกข์ประจำตัวก็ได้แก่ความแก่ ความเจ็บความตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ก็เกิดการ โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ ลำพิไรลำพันอะไรต่างๆเหล่านั้น คือไม่สบายกายไม่สบายใจเลย เมื่อตกอยู่ในสภาพอย่างนั้น แล้วก็ยังมีทุกข์จรมา คือจากข้างนอก กระทบมาถึง อีกทั้งยังต้องตกอยู่ภายใต้ กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ ล้วนมีผลทั้งสิ้น กฎแห่งไตรลักษณ์ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความเป็นอนัตตา ไม่เป็นอิสรภาพไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ยังมีกฎเกณฑ์อีกเยอะแยะ ที่คอยบังคับบัญชาอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อ ท่านให้โอกาสตัวเอง พิจารณาเห็นทุกข์โทษภัย ในสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ก็เกิดความเบื่อหน่าย การเวียนว่ายตายเกิด อยากพ้นจากสภาพชีวิตอย่างนี้ ก็คลายความผูกพันจากสิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต พอคลายใจก็หลุด พ้นจากสิ่งที่เคย ไปผูกพัน ไม่ว่าเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์คนสัตว์สิ่งของ ลาภยศสรรเสริญอำนาจวาสนาเป็นต้น ที่มันไม่แน่ไม่นอน เปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา พอหลุด ใจก็จะกลับเข้ามาสู่ที่ตั้งมั่นตรงนี้แหละ ที่ตั้งดังเดิม คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นตำแหน่งที่ตั้งดังเดิมของใจของเรา พอหยุดนิ่งได้ถูกส่วน ก็เข้าถึง ดวงธรรมที่มีอยู่ภายใน คือใจจะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วดวงธรรมก็ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างน้อยก็ใสเหมือนกับ น้ำใสๆ กระจกใสๆ หรือเพชรใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่าเทียมกัน ก็ปรากฏเกิดขึ้น มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่เคยเจอ ความบริสุทธิ์ของใจ ในระดับที่เราปิติและภาคภูมิใจในตัวของเราเอง เคารพตัวเองได้ ใจจะเข่งเกลี้ยง มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ใจก็จะใสใส เยือกเย็น แล้วก็จะเห็น เส้นทางสายกลาง ของพระอริยเจ้า เป็นเส้นทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า และเป็นเส้นทางที่พระอริยเจ้า ได้ดำเนิน จิตของท่าน ในเส้นทางนี้ ซึ่งจะเป็นจุดใสๆเล็กๆสว่าง กว่าดวง ปฐมมรรคที่ปรากฏเกิดขึ้น จะเป็นจุดศูนย์กลางของดวงปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน จุดเริ่มต้น ในการไปสู่อายตนะนิพพาน ใจก็จะนิ่งแน่นหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย และการ เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในหรือการเดินทาง เข้าไปสู่ในเส้นทางของพระอริยเจ้านี้ก็เกิดขึ้น คือจะเคลื่อนเข้าไปข้างใน แล้วก็จะพบสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว เป็นดวงธรรม ที่ซ้อนๆกันอยู่ เป็นกายในกายที่ซ้อนๆกัน มีความสุข ความบริสุทธิ์ที่ซ้อนๆกันอยู่ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปตามลำดับ ผุดผ่านมาตรงกลางตรงนั้น ใจก็จะนิ่ง ดิ่งเข้าไปสู่ภายในโดยไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเลยก็จะเคลื่อนเข้าไป ก็จะเห็นเข้าไปตามลำดับ จนกระทั่งเข้าไปถึงกายธรรม หรือพระธรรมกาย เป็นองค์พระ แก้วขาวใส เกินความใส ใดๆในโลก สว่าง มากๆ สวยงามมาก เกตบัวตูมในอริยบทสมาธิ นั่งอยู่บนแผ่นชาน กลมแบน ใสๆหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา นั่นแหละเป็นกายของผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นกายของผู้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมทั้งปวง ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย สิ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน ที่ผ่านมาแล้วในอดีต กลับมาเกิดขึ้นในปัจจุบัน และที่จะมีต่อไปในอนาคต วิชาจะเกิดขึ้น ในกายธรรมนี้นะ วิชาสาม ตั้งแต่ ปุพเพนิวาสานุสติญาณการระลึกชาติหนหลังได้ จตูปปาตญาณ เห็น ภพภูมิต่างๆการเวียนว่ายตายเกิด กฎแห่งกรรมอะไรต่างๆเหล่านั้น กระทั่ง เห็นอาสวัคยญาณวิชาที่สาม เห็น กิเลส ทั้งหยาบและละเอียดมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป แต่เป็นกิเลสในตระกูล ทั้งสามคือโลภะโทสะโมหะ ที่หมักดอง ที่พญามารก็เอาไว้ ดองเอาไว้ เอาชีวิตทั้งชีวิตทั้งธาตุทั้งธรรมเห็นจำคิดรู้ ทุกกายไปหมักดอง ดองด้วยความโลภความโกรธความหลง เมื่อเราเอาผักผลไม้ไปดอง เค็มดองเปรี้ยวดองหวานอย่างนั้นแหละ มันจะเห็นเป็นภาพ ขึ้นมา เห็นได้โดยธรรมจักขุ ของพระธรรมกาย ที่เห็นได้รอบตัวทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน เป็นการเห็นที่ แจ่มแจ้ง ไม่มีอะไรกำบัง แตกต่างจากการเห็นด้วย ตามนุษย์ ตาทิพย์พรหมหรืออรูปพรหม คือเห็นได้กว้างไกลลึก กว่า ดวงตาเหล่านั้น เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น มีญาณทัศนะความรู้แจ้งก็เกิดขึ้น ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นก็เรียกว่าเห็นด้วยปัญญา เกิดธรรมจักขุ ญาณปัญญาวิชชาแสงสว่าง มี ประชุมรวมพร้อม อยู่ในกายธรรมนี้ ความลับของชีวิตก็จะถูกเปิดเผย เปิดเผยด้วย กายธรรมนี่แหละที่อยู่ภายใน ที่มีลักษณะสวยงามมาก เหมือนกันทุกคนในโลก ในแสงโกจักรวาลและก็ในอนันตจักรวาล เป็นกายที่สวยงาม มีการเห็นที่ วิเศษ แจ่มแจ้ง แตกต่างจากการเห็นทั่วไป ที่ภาษาบาลีใช้คำว่าวิปัสสนา ปัสสนาก็แปลว่าการเห็น วิก็วิเศษแจ้งต่าง เคยเห็น อย่างวิเศษ แจ่มแจ้งแตกต่างจากการเห็นด้วยดวงตา ดังกล่าวนั้น กว่าตามนุษย์ที่พรหมรูปภพ เพราะ กว้างไกลกว่ากันเยอะแยะ ทั่วถึงหมด กายธรรมนี้มีแต่ความสุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือปนเลย เป็นกายเดียวที่ พ้นจาก กฎของไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะกายธรรมนี้จะเป็นอมตะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง มีแต่สุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือเลย เป็นกายดั้งเดิมตัวจริงของเรา เป็นอิสรภาพ พ้นจากกฎทั้งไตรลักษณ์ จึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราได้ เพราะว่าท่านเป็นอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทุกข์ทั้งหลาย เมื่อบังเกิดขึ้น กับเรา ถ้าใจเรานำกลับเข้าไปสู่ภายใน อยู่ในกลางกายธรรมนี้เนี่ย ทุกข์นั้นก็ดับไป เหมือนคบเพลิง ที่เราถือทวนลม เกิดความร้อน กระทบหน้ากระทบตัว ความร้อนนั้นดับได้เมื่อคบเพลิงจุ่มลงไปในน้ำ กายธรรมก็จะมีสภาวะคล้ายๆอย่างนั้น จึงเป็นที่พึ่งได้ อบอุ่นปลอดภัย ปลอดจากภัยทั้งหลาย มีภัยในอบายภูมิเป็นต้น เข้าถึงกายธรรมนี้ก็ปิดอบาย มีสุคติ โลกสวรรค์เป็นที่ไป มีสุขในปัจจุบัน แม้ว่าปัญหา ยังมีอยู่ ที่เกิดจากความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น แม้มีปัญหาแต่มันก็ไม่เป็นปัญหา เพราะใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางกายธรรมนี้ กายที่มีลักษณะ มีคุณสมบัติอย่างนี้ จึงจะเป็นที่พึ่งได้ และเป็นที่ ควรระลึกนึกถึงและต้องระลึกนึกถึง ให้เห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน เห็นด้านชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา ก็จะมีความสุขสดชื่นเบิกบาน มีชีวิตชีวา อบอุ่นแล้วก็รู้สึกปลอดภัย จากภัยทั้งปวง ปัญหาต่างๆแม้มีอยู่ แต่มันก็ไม่เป็นปัญหา คือไม่ทำให้ใจมีความทุกข์ทรมานได้ ปัญหามีก็แก้ไป โดยกำลังแห่งสติปัญญา ตามกำลังแห่งบุญบารมีของตัว เพราะผู้ที่ประสบปัญหานั้นไม่มีเว้นเลยแม้แต่คนเดียว ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์แม้เทวดาก็มีปัญหา หมดกำลังบุญก็ต้องจุติลงมา พรหมรูปพรหมก็เหมือนกัน แต่ถ้าเข้าถึงกายธรรมแล้ว มีปัญหาก็ไม่เป็นปัญหา สิ่งที่มีลักษณะอย่างนี้แหละจึงจะเป็นสรณะ ให้กับตัวของเราได้ ถ้าไม่มีสภาวะอย่างนี้ เป็นสรณะไม่ได้ เช่นเวลาเรามีทุกข์บางคนก็ไปพึ่งต้นไม้ ภูเขาอารามศักดิ์สิทธิ์ พึ่งสัตว์เดรัจฉาน สมมติว่า เป็นปู่นั่นปู่นี่ เข้าใจเอาเอง แต่สิ่งเหล่านั้น ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ยังพึ่งตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้อย่างไร ที่พึ่งที่แท้จริงนั้นมีอยู่เพียงที่เดียว คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กายนี้ เท่านั้น คือกายธรรมของเราเอง แต่นั้นเราก็จะต้องนำใจกลับมาอยู่ที่เจ็ดตรงนี้ ให้เห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ เราเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกของเราได้แล้ว พึ่งตัวเองได้แล้ว แม้อยู่คนเดียวในโลกก็มีสุขได้ อยู่ในป่าในเขาห้วยหนองคลองบึงก็มีสุขได้ อยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็มีสุขได้ เพราะฉะนั้น ลูกทุกคนก็จะต้อง ให้โอกาสตัวเอง มันศึกษาฝึกฝนพัฒนาตัวของเราให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงกายธรรมให้ได้ พอถึงกายธรรมแล้ว สิ่งที่จะศึกษาเรียนรู้ วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอีกเยอะแยะ มากมายก่ายกองทีเดียว เรียนกันไปตลอดชีวิตก็ไม่หมด แต่ถ้าเรียนเพื่อดับทุกข์นั่นก็ อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าจะเรียนเพื่อรื้อวัฏฏะนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง สิ่งที่จะศึกษาเรียนรู้ได้ จะต้องเข้าถึงกายธรรมนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ลูกทุกคนตั้งใจ ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ให้ใช้บุญ ที่เรามีนี้ สร้างวาสนาให้เกิดขึ้นกับตัวของเราเอง ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ อีกทั้งกายวาจาใจเราก็จะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ